เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดสเปคคอมเล่นเกมด้วย Ryzen 5 กันนะครับ ในงบ 40,000 บาท จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย Ryzen 5 นะครับ ตัว 1500X นะครับ คราวก่อนผมทำตัว 50,000 ไปก็จะเป็นตัว 1600X นะครับ คราวนี้ก็จะเป็น 1500X นะครับ ส่วนใครที่คิดว่าบอร์ดมันแพงไปนะครับ ก็จะรอบอร์ด A320 ก็ได้นะครับ ก็จะตกอยู่ที่พันกว่าๆนะครับ ถ้าออกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังรอก่อนนะครับ ราคาก็จะช่วยประหยัดงบไปได้เยอะเลยนะครับ ก็ประมาณพันกว่าๆเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการ์ดจอเราก็จะใช้ GTX นะครับ GTX 1080 Gaming X นะครับ ขอหาแป๊บหนึ่งนะ อาจจะตัวนี้นะครับ MSI นะครับ GTX 1080 Gaming X 8 GB แล้วก็ RAM นะครับ RAM 16 GB DDR4 นะครับ จากนั้นก็ Hard Disk ก็เป็น Western นะครับ Western Blue 1 TB นะครับ ส่วน Power Supply ก็จะเป็น Aerocool 800 วัตต์นะครับสำหรับใครที่เกินงบมาจะตัดไป Tsunami Blackstorm ก็ได้ ตัวนี้ก็จะถอยไป 500 จิกก็ได้นะครับ แล้วแต่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นงบ 40,000 บาทนะครับ ก็จะเลยมาพันกว่าๆมาดูทางด้านผล test กันบ้างนะ ผล test นะครับกับเกม Watch Dogs 2 นะครับ ปรับ Ultra Full HD อยู่ที่ประมาณ 58 เฟรมนะครับ GTA V ปรับ Ultra Full HD อยู่ที่ประมาณ 57 เฟรม The Witcher 3 ปรับ Ultra Full HD อยู่ที่ประมาณ 96 เฟรม ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ และ Battlefield 1 นะครับ ปรับ Ultra Full HD ขึ้นไปถึงประมาณ 112 เฟรมเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าสูงมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เกมสุดท้าย Total War Warhammer ปรับ Ultra Full HD อยู่ที่ประมาณ 57 เฟรมนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ย ทางด้านเล่นเกมก็จะแพ้ i5 7400 ราวๆ 5%นะครับ แต่ render เนี่ยเร็วกว่าราวๆ 28%เลยนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับประเภท Workstation มากกว่า แม้จะมีแค่ 4 core เท่ากับ i5 ก็ตามนะครับ เพราะงั้นเซตนี้ก็เลยเหมาะกับสายที่ต้องตัดต่อวิดีโอทำงานหรือแม้กระทั่ง cast เกมไปด้วยนะครับ มากกว่าที่จะเล่นแค่เล่นเกมตามปกติเท่านั้นเองนะครับ เพราะงั้นสำหรับคนที่เล่นเกมตามปกติก็แนะนำเปลี่ยนตรงนี้เป็น i5 นะครับ 747500 ตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ด H270 หรือ B250 ก็แล้วแต่ตามสบายนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ